ประเพณีลอยกระทงจังหวัดสุโขทัย จังหวัดสุโขทัยกำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทง เผาเทียน เล่นไฟ จังหวัดสุโขทัย ประจำปี 2558 ขึ้น ระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 พฤศจิกายน 2558 ณ อยุธยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ภายในงานมีการจัดกิจกรรมอันแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองสุโขทัย ที่น่าสนใจมากมาย หลากหลายกิจกรรม อาทิ เช่น ชมการประกวดกระทงใบตอง ชมการประกวดโคมชัก โคมแขวน ชมขบวนแห่นางนพมาศบนล้อเกวียนโบราณ ชมการจัดหมู่บ้านวิถีไทย การแสดงประกอบแสงเสียง ความรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย เอกลักษณ์ประเพณีลอยกระทง เผาเทียน เล่นไฟ เป็นที่เลื่องลือ มีทั้งกระทงทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ งานฝีมืออันวิจิตรที่สะท้อนความประณีตของช่างศิลป์เมืองสุโขทัย ตลาดประสานโบราณ หรือตลาดแลกเบี้ย การจำลองบรรยากาศการซื้อ ขายแบบโบราณ ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงกลิ่นอายวัฒนธรรม ด้วยการแลกหอยเบี้ยแทนเงินสด เพื่อใช้ซื้อขาย อาหารพื้นเมือง และการแสดงแสงสีเสียง สัมผัสเรื่องราวประวัติศาสตร์ มนต์เสน่ห์อารยธรรมเมืองมรดกโลก พิธีและกิจกรรมในกลางวันจะมีขบวนแห่นางนพมาศและการออกร้าน จัดนิทรรศการ ส่วนในกลางคืนจะมีการประดับไฟ หรือจุดเทียนตามโบราณสถานต่างๆ ซึ่งมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ของงานประเพณีลอยกระทงจังหวัดสุโขทัย มีการลอยกระทงและจุดดอกไม้ไฟอย่างสวยงาม ทั่วท้องน้ำและตะพังต่างๆ ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย